สวัสดีครับ แดดอ่อนพี่น้อง 4 โมงพี่น้อง จะไปพาพี่น้องเดินชมพี่น้อง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง แดด 4 โมงเลยพี่น้อง พาพี่น้องไปเอาตุ้ม ไปเอาตุ้มอยู่พุ้นละ เถียงหลังพุ้นพี่น้อง เถียงป่าทางพุ้น ไปเอาสาวน้อยตกน้ำพี่น้อง สาวน้อยตกน้ำ สาวน้อยตกน้ำ เอาแล้ว ได้เหยื่อปลาเนาะ ได้เหยื่อปลา ได้เหยื่อปลา ปลากระเดิด ปลากระเดิด ปลากระเดิดถืกอยู่นี่เนาะ ถืกแยงเขานี่เก็บไว้ แล้วก็ปลาขาว แล้วฝักเชิญ สาวน้อยตกน้ำลองเบิ่งพี่น้อง ไปเอาที่พุ่น เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง เอาจากห้าหล่างเลยพี่น้อง เอามาห้าหล่างลองเบิ่งพี่น้อง ย่างมาแต่ทางบ้านนี่ครับ อากาศเปลี่ยนให้เป็นไข้อยู่ แดดเหี่ยมในจักหน่อยพี่น้อง 4 โมงแล้วพี่น้อง น้องเคยพาพี่น้องย่างเลาะลิ้นนะพี่น้อง ช่วงยามแลง ทุ่งนา น้องเคยพาพี่น้องมาเบิ่งเตาถ่านเลยพี่น้อง สระเข้ากับน้ำไหลอยู่เนาะ เป็นติว สับแล้วก็น้ำลายพี่น้อง โอ้ย เอาขะยางมากวบไว้ เปลี่ยน เปลี่ยนไปละ เสื้อสดใสบ่พี่น้อง เอายางพี่น้องแดด ตรงนี้ยังอยู่ เมือแล้วบ่ หลายๆ นะ เมือแล้ว เมือแล้ว เมือแล้วบ่ มาเสียเที่ยวพี่น้อง มาเสียเที่ยวเว้ย มาเสียเที่ยว เมือละ โอ้ย ยากนะ แข็ง แข็งงามเลยเนาะ โอ้ เขาเอาเมือแล้วพี่น้อง บ่ได้ถามเขาก่อน ถามมาออกกำลังกายเนาะ แข็งเนาะ แข็งงาม กินป่นแแซ่บเป็นยา โอ้ สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็อยู่เถียงนะพี่น้อง เถียง คลิปนี้ ออกมาเตรียมการพี่น้อง ออกมาเตรียมการปลูกผักพี่น้อง ปลูกเมล็ด สิหว่านเมล็ดพันธุ์คะน้า เมล็ดพันธุ์คะน้า ซองละ 8 บาท ของสอนแดงพี่น้อง ของสอนแดงพี่น้อง หว่านรวมกันกับผักชีลาวพี่น้อง หว่านรวมกันผักชีลาว แปลงเฮาก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมเรียบร้อยแล้ว มื้อเช้านี้พี่น้อง เฮ็ดแปลงมื้อเช้านี้แปลงหนึ่ง ก็สิหว่านคะน้าพี่น้อง ซองหนึ่งพี่น้อง ซองหนึ่งก็ไม้ 1,000 กว่าเมล็ดพุ้นเด้อพี่น้อง 1,700 เมล็ดพี่น้อง 1,700 เมล็ดพี่น้อง เก็บเกี่ยว 50 วันพี่น้อง เก็บเกี่ยว 50 วันหลังหว่านเมล็ดพี่น้อง คะน้าพี่น้อง ลำต้นใบใหญ่พี่น้อง เป็นใบใหญ่ พันธุ์ใบใหญ่พี่น้อง ลำต้นแข็งแรง ลำต้นใบใหญ่ ก็มีอัตราการใส่อยู่พี่น้อง แล้วก็ปลูกมาหยังพี่น้อง หลังจากเฮามีกล้า สมมุติว่ามีกล้าเกิดขึ้นมาแล้วเนาะ กล้าปลูกแล้วเนาะ เฮาก็เริ่มนับจาก เริ่มที่เฮาลงปลูกนี่ ปลูกเอากล้ามาปลูกนี่ 10 มื้อจั่งมาใส่อันสูตร 15-15 พี่น้อง เขามีบอกสูตร 15 1 ช้อน 1 ช้อนชาต่อ 1 ต้น โอ้ หลายโพดพี่น้อง บ่ได้แล้วนี่ มันจะมีใส่ปุ๋ยสูตร 14 14 21 ปริมาณช้อนชาต่อต้น ใส่ช้อนชาต่อต้นคือกันพี่น้อง บ่ได้ บ่แม่น 7 ถึง 10 มื้อนี่ เขาใส่สูตร 15 อย่างละช้อน แต่ว่ามันสิหลายโพดพี่น้อง มันสิงามโพด ว่าไงพี่น้องไป ต้นหนึ่งกับช้อนหนึ่งก็หลายเติบเลยพี่น้อง เขามาใส่ส่ำนี้พี่น้อง ตามอัตราส่วนมัน แต่ว่าก็สิซื้อโลหนึ่งพี่น้อง โลหนึ่ง ละลายน้ำคุหนึ่ง แล้วก็ตักมาแก้วหนึ่ง แล้วก็ละลายน้ำอีกพี่น้อง ใส่บัวหดละลายน้ำอีกพี่น้อง แต่ว่าใส่คือเขานี่มันสิงามโพดพี่น้อง มันสิโพดปุ๋ยโพด เมื่อออกดอกก็เริ่มแบบว่ามีเบอใหญ่แข็งแรง ก็เฮาใส่สูตร 14-14 พี่น้อง สูตร 14-21 เป็นปริมาตร ช้อนหนึ่งใส่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ใส่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง ใส่ครึ่งช้อน ตัวนี้มัน ตัวแรกก็ใส่ครึ่งช้อนคือกันพี่น้อง ถ้าสิเอาตามนี้นี่พี่น้อง ถ้าสิเอาตามที่ซองเขาบอกนี่ เปลืองพี่น้อง เปลืองแบบนี้ ต้องละลายน้ำหดพี่น้อง มันแห้ง ปุ๋ยมันแห้งพี่น้อง ใส่หลายก็งามโพดพี่น้องเอ้ย น้ำปุ๋ยหลายก็บ่ดีพี่น้อง ดินมันสิแข็งพี่น้อง ดิน ของใส่น้อยพี่น้อง ใส่น้อยพี่น้อง นี่แหละ มื้อแลงก็ปลูกนั่นแหละพี่น้อง หว่าน แต่บ่ได้ปลูกให้เห็นเนาะพี่น้อง ก็มาสิอธิบายพี่น้อง อธิบายให้พี่น้องเบิ่ง สิหว่านใส่กันกับผักชีเนี่ย หว่านลงกันกับผักชีเฮา กาไว้ ว่าไง เพิ่นกาไว้ แบบมันโป่งแน่บ่ได้ยังเก็บแปลงบ้านปลูก เดี๋ยวนี้เฮาก็กาไว้ซะก่อนพี่น้อง กาไว้ อีกจักหน่อยพุ่นแหละพี่น้อง จัก 5 โมงก่อนพี่น้อง แดดอ่อนจักหน่อยก่อนพี่น้อง จั่งสิลงปลูก คลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องนี่แหละ คะน้านี่แหละพี่น้อง แบบซองของสอนแดงพี่น้อง ปลูกของสอนแดง ส่ำนี้แหละพี่น้อง